บางโพ
สบายดี มื้อนี้น้องดาวสิพาทุกคนไปเที่ยวอยู่กรุงเทพ <laughs> ตอนนี้น้องดาวก็อยู่ที่
บางโพ
บางโพนั่นเองนะ
ตอนนี้เราไปกินข้าวกันก่อนไปเดี๋ยวพาน้องดาวไปกินข้าวกัน
ไปกินข้าวกันเนาะแล้วก็จากนั้นก็ขี่เรือล่องเจ้าพระยาเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปกันครับ
ครับ ครับ
มาหา เมื่อร้านอาหารยโสธรครับอาหารแบบอีสานครับทุกคน เมื่ออาหารแซ่บๆทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปด้านในกินข้าวกันครับทุกคน อันนี้ก็คือด้านนอกนะครับ เข้าไปดูร้านด้านในว่า โอ้โหหิวข้าวหรือยังครับ
หิวข้าวแล้วครับ
คือสิหิวแห้งแล้วเนาะ
ครับ
<laughs> ปกติกินแต่เช้าแต่ว่าตอนนี้ก็คือมัน10 โมงแล้ว
ส้มตำละก่อนหมูน่ะขอส้มตำละก่อนน่ะ
บ่ ส้มตำแล้วก็
ตำสิแซ่บกับตำหลวงพระบางเด้อบัด
อ๋อตำหลวงพระบางครับแซ่บ
ตำหลวงพระบางเนาะแซ่บเลย
ครับครับ ครับ
เงียนบอกผู้บอก
แม่น
แต่ค่ะคุณแม่
เอา signature ของเราคือตำหลวงพระบางใช่ไหมครับตำจักหน่อย
ค่ะตำจังหน่อยเนื้อย่างคอหมูย่างเด็ดสุด
แล้ว
แกงขมมี
ทุกอย่าง
ให้ผมเขียนไหมครับหรือยังไงครับ
ไหมครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขียน
เอาให้อีหลานเรียกเอาดู
หนู
ตำจังหน่อยมาก่อน
ลาบ
อะไร
เออ
ลาบป่าบ่
เปื้อลาบจีน
<laughs> มาพี่น้องครับเดี๋ยวสิ หาเลือกเมนูจากหน่อยก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วห้องกะเพิ่นมีเมนูแนะนำนั่นก็คือตำหลวงพระบางตำหลวงพระบางนี่ที่เขาสัมผัสนะครับเพิ่นจะเป็นเส้นที่มันแตกต่างจากตำบ้านเฮาเนาะเพิ่นจะเฮ็ดเส้นเป็นบางๆนะครับเพิ่นจะบ่ได้ฟักบ่เพิ่นจะฝานเอาเนาะ
บ่ฟากฟาดเอาได้
เท่าที่เคยไปเที่ยวหลวงพระบางมาประมาณนั้นครับเดี๋ยว อยากซิมเบิ่งอันนี้ไหมครับเนี่ยไหมครับอันอยู่หน้าร้านเฮาเนี่ยอีหยังเขาเอิ้นหยังครับ
เนื้อย่างเหรอคะ
นี่อัน ไส้กรอกว่ะ
ไส้กรอกอีสานยโสธร
เป็นหมูหรือเนื้อครับ
หมูค่ะแล้วก็จะมีหม่ำเนื้อหม่ำหมูอยู่ต่างหาก
เอามัมเนื้อซะเนี่ย
หม่ำเนื้อไส้กรอกต้องบอ
บอกครับเอามัมเนื้อก็ได้
โอเคค่ะ
นี่เมนูของเรามาแล้วกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ น้องดาวตักอันนี้ออมเนื้อธรรมดาในราคา200กว่าบาทตอนนี้ก็180 บาท <laughs> อยู่ในมือ
ยอมเยา
อันนี้เป็นตำหลวงพระบางนะครับแล้วก็มีออมเนื้อนะครับแล้วเราจะลองเมนูอีกว่าสิมีอย่างแน่เนาะ
มาแล้วเมนูแซ่บ
ยำหอยโข่ง
หมดแล้วใช่ไหมครับ เหลือโอเค
ๆเหลือ
เหลือไส้กรอก
ไส้กรอก
ครับครับ มาพี่น้องครับเบิ่งเมนูเฮามื้อนี้
เมนูมีหยังแด่
กินหลายๆค่อยกินค่อยไปเด้อไม่ต้องรีบอันนี้ยำอะไรครับ
อันนี้
มาไก่ปานนี้เฮาก็สร้างอาหาร
ยำหอย
หอยขม
อีสานบ้านเฮาคือเก่า
หอยขม
เอาซิมต้องดาวอีหล่ะซิมดิ
ชิมเบิ่งแซ่บบ่ บ่คือยำบ้านเฮาบ่ ลำ
ไม่ค่อยถึงรสชาติหรือเปล่าส้มบ่ บ่มากอันบ่ เนาะ
มาเด้อพี่น้องลงกินข้าวนำกันเด้อ ไป
มาครับกินข้าวด้วยกันข้าวก่ำ เขาใส่มือเลยพี่น้องเขาบ่ต้องใส่ช้อน
กินบ่ ครับ
ใส่มือคือจังอยู่บ้านเขาเลยนี่แบบนี้เลย
ลองกินเบิ่งอ่ะ
ใส่แบบสไตล์บ้านเขาไปเลย
อร่อยแซ่บ
คือบ่ กับเขาวคือบ่
แซ่บ
ลำครับลำอร่อย
ลำที่ภาษาไม่ได้
มาเด้อครับพี่น้องทุกท่านกินข้าวด้วยกันนะครับ ทีมงานบ้านนาพวกเรากำลังกินข้าวเช้านะครับแต่ว่าไม่เช้าแล้วนะครับเที่ยงแล้ว อันนี้ก็คือจะเป็นปิ้งจีนครับ ปิ้งจีนกรุงเทพจะเหมือนปิ้งจีนบ้านเฮาบ่ครับ แซ่บครับ แต่รสชาติอาจแตกต่างนิดหน่อยนะครับ แม้ว่าจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ที่ไหน ก็ไม่เคยลืมอาหารแบบบ้านเฮานะครับอาหารอีสานอาหารทางลาวมันแบบคล้ายๆกันนะครับ รสชาติก็แตกต่างเล็กน้อยแต่ว่าการกินมันแบบเหมือนกันนะครับ ชอบอาหารแบบทางบ้านแบบนี้ครับ <laughs> ถ้าเป็นร้านอีสานก็จะแบบโอ้แวะเข้าทันทีนะครับทุกคน แบบรสชาติมันได้อะแล้วก็อร่อยนะครับ <laughs> โดยเฉพาะกินกับข้าวเหนียวนี่เองครับทุกคน ไม่ใช่ว่าไม่ได้กินอาหารกรุงเทพนะก็กินเหมือนกันนะครับนานๆก็อยากกินข้าวเหนียวบ้างอยากกินอาหารแบบทางบ้านบ้างก็ต้องแบบไปแวะเข้าร้านที่แบบเป็นของคนอีสานนั่นเองครับทุกคน รสชาติก็จะแบบนึกถึงทางบ้านประมาณนี้นะครับ ร้านนี้ก็ตั้งอยู่แถวๆบางโพนะครับทุกคน ใกล้กับท่าเรือนะครับเดินมาก็ประมาณ100 เมตรประมาณนั้นนะครับ อาหารแบบโอ้โห ตะลำขนาดครับพี่น้อง สุดยอดโดยเฉพาะลาบกับ ออมจีนแล้วก็ปิ้งจีนนะครับ ยกโป้ให้เลยนะครับเนี่ย อ้าวอาหารการกินหมดเกลี้ยงยังไงก้อย ก้อยหมก้อยขมก้อยห้อย <laughs> จังได อิ่มแล้วบ่กินข้าว
อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแล้วแล้วก็
จะเดินทางต่อ
ต่อไป จะเดินทางต่อไปที่ไหนเอ่ยครับ
ไปลงที่เรือ
ลงเรือที่ ท่าเรืออะไรครับ ท่าเรือบางโพ
บางโพ
บางโพ ไปลงท่าเรือบางโพไปไหนต่อเอ่ย
ไม่รู้
ไม่รู้
ถ้าติดตามไปเบิ่งพร้อมๆกันว่าเราไปบ่อนใดแด่
ใช่เลยเบิ่ง เห็นแม่น้ำเจ้าพระยา เคยมาบ่ เออเคยมาตอนกลางคืนเนาะ เคยมากลางคืนแต่ยังกลางวันยังบ่ได้มา พาน้องดาวมากลางวัน อันนี้ก็คือท่าเรือบางโพนั่นเองครับทุกคน พาน้องดาว ก็มารอเรือที่นี่ นู่นตึก
ตัวใหญ่ ติดแล้วเหรอครับ
นู่นน้ำเจ้าพระยาจะลองไปไตครับ ท่าเรือเราจะรอเรือที่นี่นะครับบางเอแล้วก็ ท่าเรือมาแล้วก็ขึ้นเรือแล้วก็ไปลงใต้ครับ
บินเหรอ
โอ้ อันนี้ก็คือผู้โดยสารที่จะออกที่นี่นะครับ ใครจะลงนี่ก็ได้ จะแบบนักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะเป็น ต่างชาตินะครับ ก็จะขึ้นต่อรถไฟฟ้านะครับจะออกตรงนี้นะครับ ท่าเรือบางโพ ตอนนี้ก็คือเรือมาแล้วนะครับต้องลงเรือนะครับทุกคน เรือมาแล้วนะครับ เป็นไง จะได้ขี่เรือ <laughs> ขี่เรือชมวิวน้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวเรือจะจอดแล้วนะครับ ว้าวคนเยอะมาก พาน้องดาวสาวลาวมา
ตอนจับ
ขึ้นเรือ
นิ่งๆครับมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย ปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง
<laughs> มันชนมันก็แบบ
ไปกัน
ลง ลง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 ไปครับด้านในนู่น อย่างไรไปขี่เรือม่วนใจบ่สนุกม่วนบ่ม่วน มาเก็บเงิน ขี่เรือเป็นรอบสองนะครับทุกคน ตอนนั้นไปกับไอคอนตอนนี้ก็คือว่าเป็นไกด์นำเที่ยวพาน้องดาวกับบ่าวเอไปด้วยครับ
ดาว ดาว
วันนี้เป็นวันที่น้องดาวแฮปปี้มีความสุขมากนะครับทุกคน ก็อยากเห็นน้องมีความสุขนะครับทำแต่งานไม่มีเวลาพักผ่อนได้ไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยนะครับ วันนี้บ๊อบกับบ่าวเอก็ พาน้องไปเที่ยวนะครับเปิดหูเปิดตาบ้างนะครับ อยู่แต่ที่ทำงานแล้วก็อยู่ที่หอพัก ไม่มีเวลาไปเที่ยวที่ไหนเลยครับ ถ้าจะไปก็คงไม่รู้อะไรนะครับเดี๋ยวไปก็หลงทางนะครับ <laughs> ถ้าไม่มีคนพาเที่ยวก็ไม่รู้จะไปไหนอ่ะ ตอนนั้นก็พาน้องไปเที่ยวกลางคืนนะครับ บรรยากาศกลางคืนกลางวันมันจะแตกต่างกันมากนะครับกลางวันจะสวยงามอีกแบบกลางคืนก็จะเป็นบรรยากาศอีกแบบนะครับ โอกาสหน้าถ้ามีเวลาจะพาน้องไปเที่ยวอีกครั้งนะครับ
ร้านเรือสุดนะครับผมนะครับมา
เขากำลังซ่อม เรือ
ลงในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ราชพิธีนะครับทุกคน
เอา
ก็คือเป็นบุญตาที่ได้มาเห็นนะครับ
ทำการซ่อม นะครับ เรียบไว้ครับ
เพิ่งจะเห็นครั้งแรกนะเนี่ย เขาซ่อมเรือเพื่อเฉลิมฉลอง วัน ราชสะ เนี่ย เป็นบุญตา ที่ได้มาเห็นอะไรที่แบบเราไม่เคยเห็นนะครับ เคยเห็นแต่ในทีวีแต่ตอนนี้มาเห็นตัวจริงนะครับ สวยงามอลังการมากนะครับ ดูฝรั่งรุมถ่ายรูปกันเยอะ ผู้โดยสารเยอะมากเต็มแต่คนต่างชาติทั้งนั้นนะครับพี่น้อง ดูดิ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนเนี่ยคนก็เยอะเหมือนเดิมนะครับ การขี่เรือทั่วไปนะครับทุกคนราคามันไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ ราคาก็ประหยัดดีนะครับ ก็ไม่ต่างจากรถเมล์สาธารณะและรถไฟฟ้านั่นเองพี่น้อง ถ้าเป็นเรือระบบพิเศษมันจะแพงนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นพระราชวังนะครับ ทุกคนบ๊อบก็ไปมาแล้วนะครับ ทุกคนครับฝั่งนู้นเขากำลัง ซ้อมพายเรือเพื่อเฉลิมฉลองวัน ราชพิธีนะครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากมาดูกับตาวันที่เขาเฉลิมฉลองกันจริง ๆ นะครับ วันนี้เป็นวันที่เขากำลังซ้อมอยู่นะครับ เคยเห็นแต่ในทีวี แต่ว่าตอนนี้มาเห็นกับตา ด้วยตัวเองนะครับโอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ และแล้วบ๊อบก็ได้พาน้องดาวครับบ่าวเอมาถึงท่าเรือท่าโพเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงกันข้ามครับ วัดอรุณนั่นเองพี่น้อง เดี๋ยวก็จะซื้อตั๋วแล้วก็ขี่เรือข้ามฟากไปลงฝั่งนู้นนะครับ คราวก่อนบ๊อบก็เคยมาครั้งหนึ่งกับพี่ขวัญนะครับ ตอนนี้บ๊อบก็เป็นไกด์นำเที่ยวให้กับน้องดาวครับบ่าวเอนะครับบ๊อบมาเป็นครั้งที่สอง น้องดาวไม่เคยมาสักครั้งก็เลยพามานะครับ ที่น้องมาไม่ใช่ว่า คนเราไม่ใช่ทำแค่งานอย่างเดียวนะครับ ก็ต้องหาเวลาออกไปเที่ยวบ้าง เพื่อปลดปล่อยความเครียดแล้วก็ ความคิดที่มันวุ่นวายครับ แล้วก็กลับมา มีกำลังใจในการสู้งานต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากให้พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตามกดให้กำลังใจบ๊อบด้วยนะครับผมกราบขอบคุณมากครับสำหรับทุกกำลังใจจากพี่น้องไทยลาวและพี่น้องในต่างแดนด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านมีความสุขความเจริญด้านการงานด้านการเงินด้วยนะครับ สบายดี สวัสดีครับ